โอเคขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยผมก่อนที่เราจะไปดูคลิปในวันนี้เราผมขอมาพูดคุยเกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์ก่อนผมทัวร์นาเมนต์ก็จะแข่งวันที่5ถึง6กันยายนผมเคยทำไปในไลฟ์ไว้แต่ว่าผมจะมาสรุปกันอีกทีเนาะ ก็ตอนแรกจะเป็น 15,000ใช่ป่ะผมแก้มเป็น วันที่5ถึง6กันยายนเป็นของวันเกิดผมนะครับผมวันเกิดผมวันที่1กันยายนนั่นเองโอเค ซึ่ง ก็แข่งกันแบบ 1v1 นับเวลาจุกนะผมตัวละครที่แบนโดยอัตโนมัตินะผมใครเล่นปรับแพ้นะผมแล้วก็คือ Explorer กับโจเซฟนะครับผมโอเคเพราะว่าเนื่องจาก Explorer ย่อส่วนแล้วหันหาไม่เจอจะได้เวลาจูอันนั้นก็โกงนะโจเซฟแล้วก็คือโจเซฟคือเราก็เตียวเข้าถ่ายแล้วก็จับเซอร์นั่งเก้าอี้ก็จบแล้วเซอร์ล้มแล้วไม่ได้เวลาจุกอะไรอย่างนี้ก็ เพื่อให้มีความเป็นธรรมนะครับผมแล้วก็ รางวัลชนะเลิศนะครับผมสามารถเลือกได้ หนึ่งอย่าง นะครับผมว่าจะเอา skin ม่วงหนึ่ง skin เครื่องประดับม่วงหนึ่งชิ้นหรือว่าตัวละครหนึ่งตัวแถมอีกอันหนึ่งคือบ้านฝุ่นเคลอะนะครับผมบ้านฝุ่นเคลอะนั่นเอง บ้านที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับผม รางวัลรองชนะเลิศนะครับผม อันดับหนึ่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งหรือว่าอันดับสองนั่นแหละจะได้ เลือกเครื่องประดับม่วงหนึ่งชิ้นหรือตัวละครหนึ่งตัวนะส่วนรองชนะเลิศอันดับสองหรือว่าอันที่สามก็จะได้เลือกตัวละครหนึ่งตัวนะครับผม โดยจัดแข่งผมบอกไปแล้วเนาะจัดแข่งช่วงสองช่วงถ้ามันไม่ทันจริงๆนะผมก็จะมีช่วงบ่ายสองถึง4 โมงเย็นและช่วง1 ทุ่มถึง3 ทุ่มนะครับผม ก็ห้ามมาช้าเกิน15 นาทีผมซึ่ง ผมน่าจะ รอดูสถานการณ์ที่ว่าได้หรือเปล่าแต่ว่าน่าจะได้อยู่นะครับผม ส่วนไอ้ที่ผมบอกว่าเดี๋ยวนัดเวลาให้คือไม่คือต้องมาตอนไลฟ์ผมจะไลฟ์ด้วยทุกคนก็ถ้ามันแจ้งเตือนก็รีบ ออนไลน์เกมนะเพื่อผมจะได้ชวนเข้ามานะผมห้ามมาช้าเกินเวลานะ15 นาทีนะถ้าใครมีไลฟ์ผมเดี๋ยวผมจะโทรตามนะผมโอเค นะผมอ่ะเดี๋ยว เราไปดูเรื่องของคู่แข่งนะผมได้มีการประกาศไปแล้วรอบนึงแต่ว่าผมมีการแก้ไขใหม่เพิ่มนิดนึงเนื่องจาก GR Gaming หรือว่าแอดมินเอิร์ธนะผมสละสิทธิ์กับพี่เพียวด้วยแอดมินพี่เพียวสละสิทธิ์ด้วยนะเพราะฉะนั้นจึงเกิดการลดไปหายไปคู่หนึ่งเลยเราต้องปรับเปลี่ยนคู่กันนิดหนึ่งนะผมคู่หนึ่งก็เป็นจันเจ้า S Black vs Oro GH นะผมคู่ที่2เป็นไข่ดาว vs Yo คู่ที่3คือ H หลิวซ่า TH vs New น้ำหอมเทพผม นิวเล่นเซอร์กะอะไร คู่ที่4คือ Shadow Ice 6 vs Grace นะผมคู่ที่5คือ Off vs Kiwi ผมคู่ที่6คือ Music vs วิรุณคู่ที่7คือ Kid vs Ryu คู่ที่8คือพี่กองพล vs ปีใหม่นะผมโอเคประมาณนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าทุกคน ไป โอเคทุกคน ตานี้เป็นตาที่ผมสร้างห้องเล่นกับเพื่อนนะผมเป็นการสร้างห้องแล้วผมเป็น hunter คู่กับปีใหม่นั่นเอง ก็ นะผมได้เล่นกับปีใหม่ก็เป็นฮันเล่นฮันนะผมสนุกเหมือนกันนะตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันแต่ว่าผมจะเป็นการพากย์เสียงทีหลังนะทุกคนคือผมไม่ได้เป็นแบบว่าเสียงสดตอนนั้นนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเนาะโอเค ขอโทษที่ไม่ได้อัดเสียงสดตอนนั้นไว้นะผม ตอนนี้เหมือนเดินหาเซอร์แล้วเหมือน เจอเซอร์หรือเปล่าเหมือนรอยเท้าขึ้นจอดนี้เหมือนเจอเป็นทางด้านของนิวเล่นเซอร์กะผมก็ขึงไม่โดนโหหลบเป็นนะ นิวเขาหลบเป็นอยู่นะนิวคนดีว่านิวเขา เล่นกับผมเลยเขาก็เลยรู้อะไรนิดนึงนะผม ว่าผมเป็นเวนักว่าโอลิเลยแล้วตอนนี้เหมือนนิวเขาพับไม้ใส่หน้าผมนะทุกคน โอเค ตอนนี้พังไม้ไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมเขาไปฝั่งนู้นนึกว่าเขาวนบ้านทุกคน ตอนนี้ขึงไม่โดนทุกคนขึงไม่ถึงนะครับผมโอเค แล้วเหมือนนิวเขาก็จะกระโดด ลงนะครับผมแล้วเขาก็โดดไปแล้วผมก็อ้อมนะครับผม ผมก็ไม่กระโดดลงตามแล้วก็อ้อมดีกว่า แล้วเหมือนอ้อมมาเจอตรงนี้ผม ตอนนี้คือดักทุกคน ตอนนี้เหมือนปิดไม้ผิดทางครับผมมาไม่ทันนะโอเคตอนนี้เหมือน ตีปีท้ายของปีใหม่ตีฟาร์มาไปแล้วตีฟาร์มาลงไปแล้วนะ ตอนนี้ผมก็กำลังไล่นิวผมที่แต่เหมือนว่าเจอเซิร์ฟเวอร์2ตัวที่กำลังเดือดเดือตีอะไรไปก่อนนะผม แต่เนื่องจากว่าเราก็นะ ผมขอไล่แดนเซอร์แทนเพราะแดนเซอร์ไล่ง่ายกว่าแต่วันนี้ขึงโดนนะผมเรียบร้อย คือถ้าคนเทียบแดนเซอร์กับอีไลเนี่ย อีไลจะไล่ยากกว่าแดนเซอร์เพราะอีไลเขามีนกทุกคนแต่ว่าแดนเซอร์เขาของเพลงกว่าจะวางก็วางช้านะผมโอเค ตอนนี้ก็ขึงนะผม ขึงไม่โดนทุกคนโอเคเขาหลบเขารู้ทันทีนี้ผมก็ตีผมเรียบร้อยทุกคน ตอนนี้ก็ จับนั่งไปก่อนนะครับผม อาจจะมีเสียงรบกวนเสียงหมาเสียงอะไรนิดนึงทุกคนก็ขอโทษด้วยนะ พอดีที่บ้านเลี้ยงหมาแต่ว่าหมามันก็ไม่ได้น่ารักอะไรมากทุกคน หมามันเห่าเก่งทุกคนหมาเป็นหมาแก่แล้วทุกคนมันไม่ได้เป็นแบบ เป็นหมาพันธุ์ดุนิดนึงอะทุกคนมันไม่ได้เป็นหมาแบบ พันธุ์แบบว่าพันธุ์น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ทุกคนก็จะปะ เพราะตอนนี้เหมือนตีเรียบร้อยของตีฟาร์มาทุกคน จังหวะนี้ผมก็ จับ ฟาร์มาไปนั่งครับผม โอ้โหมีแม่เหล็กติดอยู่ด้วยทุกคนแล้วก็ ผมก็กลับไปเฝ้าทางด้านของนักเต้นนะผม จังหวะนี้กลับมาเฝ้าแล้วเหมือนเจอ S Black หรือเปล่าเจอคุณหมอ S Black หรือเปล่าใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้ละ คือเรียกแล้วจำไม่ได้ละ อันนี้คือ โดนคุณหมอหรือเปล่า หมอโอเคโดน S Black จริงๆด้วยทุกคนแล้วก็ตี คิดล้มเรียบร้อยทุกคน อันนี้คือคิดทุกคนซุนเดอร์คิดเนี่ยแหละคือคิดนะผม โอเค ปล่อยโน้ตเล่นไปทุกคน ตอนนี้ขึงโดนนิวเล่นเซอร์กะครับผม ตอนนี้ก็ปล่อยเส้นเสียงปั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 งตอนนี้ก็ตีคิดเรียบร้อยทุกคน มีริวน้อยมาช่วยผมริวก็ริวน้อยคือริวแล้วแหละที่ผม ในการแข่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนที่อยู่ในการแข่งทั้งนั้นเลยนะผม มีบางคนที่ไม่ได้อยู่ในการแข่งแล้วก็มีบางคนที่ผมเชิญมาเป็นเพื่อนผมในเกมนะ ก็สมมติผมเพื่อนไม่พอในการเล่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็อาจจะชวนคนที่เป็นเพื่อนผมในเกมได้นะครับผมถ้าสมมติเพื่อนที่โทรคุยกันไม่พอเนาะ ก็ฉะนั้นก็ add ผมมาได้ผมเผื่อไว้โอกาส ที่โชคดีผมออนไลน์จะเล่นพอดีแล้วคุณออนไลน์ด้วยก็จะได้เชิญไปนะครับผม โอเค วันนี้คิดก็ตายเรียบร้อยทุกคนแบบนี้ไม่มีเครื่องปั่น ไม่มีคนปั่นทุกคนแล้วก็จอดนี้ปาโน้ตคือ ปาโน้ตจอดนี้เหมือนเห็นคนจะไปช่วยคุณหมอนะครับผม แต่ว่าเหมือนเห็นอีไลก่อนแล้วอีไลเจ็บ2ขั้นไปแล้วทุกคนเราก็ต้องไล่อีไลใช่ไหม <laughs> เห็นคนเจ็บ2ขั้นมันปล่อยไว้ไม่ได้ทุกคน นะ ก็ขึงดัก ดักอีไลไม่โดนทุกคน ตัวนี้เหมือนวนยาวๆทุกคน ก็เหมือนปลาน้ำมีคนปลาน้ำหมักมาแต่ว่าเหมือนเขาจะปลาไม่โดน ตัวนี้เหมือนเมื่อกี้ผมปล่อยโน้ตเร็วไปทุกคน ตัวนี้เหมือนก็กำลังวนๆอยู่ตรงไม้ตรงนี้แต่ว่าไม่รู้หรอกว่าไวโอลินมันโหดแค่ไหนทุกคน ปล่อยปิ้ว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 โดนเรียบร้อยทุกคน เอ้าโดนแม่มดสาวเลยทุกคนเอ้าสาวอีก <laughs> เขาเดือดทุกคน อันนี้เพื่อนผมเองทุกคน นี่ก็ตีล้มเรียบร้อยทุกคน มีคนเดือดทุกคน เพราะจังหวะนี้เหมือน มีคุณหมอมาช่วยทุกคน อยู่เร็วเหลือเกิน ก็ปล่อยเส้นเสียงไป ไม่โดนก็ตีตีไม่โดน ตีทะลุไม้ก็ได้ แม่ ตอนนี้ผมก็ระแวงระแวงนิดนึงทุกคน คือผมนึกว่าหมอเขามีปืนทุกคนไม่ใช่หรอกทุกคนนะ โอเคเอาแล้วเหมือนมีคนหน้าด้านมาฮิวทุกคน เสียวว่าคุณหมอเขามีปืนมากเลยทุกคน ส่วนนี้ก็จับนั่งเรียบร้อยทุกคน แล้วเหมือนขึงนะผมขึงโน้ตไม่โดนทุกคน ส่วนนี้ก็ปล่อยโน้ตไปเรียบร้อยโดนหนึ่งทีนะผม ก็ปล่อยไปงั้นแหละ ปล่อยเล่นๆไปเฉยละ มีสิทธิ์ชนะได้นะผมตอนนี้เนาะ ก็ เหมือนมาหาคุณหมอเจอคุณหมออีกแล้วผม ไม่ได้ทุกคนแล้วก็ปล่อยโน้ตไปแต่ว่าเฮ้ยโดนด้วยทุกคนโดน S Black โอเค จังหวะนี้เรามากลับมาเฝ้าดีกว่าทุกคนแล้วน่าจะมีคนมาช่วยพระหูขึ้นนะครับผม โอ้คือแล้วเหมือนเจอคุณหมอริวน้อยมาช่วยทุกคน ตอนนี้เหมือนปล่อย ขึงโน้ตมาก่อนทุกคน แล้วยังไงต้องไปช่วยทุกคนส่วนในช่วยเสร็จก็ปึ้งปึ้งปึ้งเรียบร้อยล้มทุกคนแล้วก็ตีคุณหมออีกหนึ่งทีทุกคนนะเพราะโอลินเป็นตัวที่โกงมากนะผมนักโอลินเนี่ยเนื่องจากพอขึงใช่ป่ะแล้วเราปล่อยอ่ะมันไม่เหมือนกิ้งก่าที่มันจะโดดทับโดนแค่คนเดียวนี่มันโดนหมู่ทุกคนถ้าอยู่กัน8คนอย่างเงี้ยเจ็บ8คนได้ทุกคนให้สมมติยืนโดนเส้นเสียงทั้ง8คนอ่ะเอาจริงๆป่ะ แต่ว่าก็นะ ตอนนี้มันเห็นแพทริเซียทุกคน แล้วก็ปล่อยโน้ตไปแล้วก็ล้มแบบสวยๆทุกคน <laughs> ผมบอกแล้วมันโกหกทุกคน คือแค่คือขึงไม่ต้องโดนก็ได้แค่ปล่อยโน้ตปล่อยมันก็มีสิทธิ์โดนนะแต่เซอร์ก็วิธีแก้ทางก็คือยืนระหว่าง กลางนะผมมันก็จะไม่โดนนะระหว่างกลางของเส้นเสียงนะผมมันจะมีรูช่องระหว่างกลางอยู่แต่ว่า มันก็หลบยากนะแบบว่าจังหวะคับขันอย่างเงี้ยเขากำลังไล่มาแล้ว เราจะมีเวลายืนตรงช่องกลางไว้ทุกคนนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะทุกคนโอเคตอนนี้ก็จับนั่งไปนะทุกคน ส่วนนี้ก็เหมือนหาคนหาเสาสั่นอะไรอย่างงี้ แล้วเหมือนเจอคนนะผม เหมือนเจอคุณหมอนะเอ้าจะมีคุณหมอคนนี้ คุณหมอเจ็บอยู่ทุกคนแล้วก็ปล่อยโน้ตไป ปึ้ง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 โอ้ยตีคุณหมอคนนี้ไปหนึ่งทีทุกคน ตีเล่นๆแหละเอาจริงๆตีเล่นตีเล่น ส่วนอันนี้ก็มีคุณหมออีกคนนึงยืนอยู่แบบหน้าด้านมากทุกคน เอาขึงไม่ถูก ตีเลยแล้วกันทุกคนโอเค ต้องเหมือนจะยังไงจะมีคนมาช่วยหรือเปล่า ปล่อยโน้ตไปไม่มีใคร ผมวางแผนว่าจะเอาคุณหมอคนนี้มาหลอกใช้ นะผมตอนอยู่หน้าเก้าอี้นะแต่เหมือนไม่มีคนมาช่วยนะครับผมโอเค แล้วก็น่าจะจับคุณหมอคนนี้ไปนั่งนะผม ไม่มีใครมาช่วยเนาะ จากสภาพหูไม่ขึ้นน่าจะมาช่วยไม่ทันแล้วก็ จับคุณหมอไปนั่งกันเลยดีกว่าทุกคน เก้าอี้ตรงนู้นเนาะ ตัวนี้ผมเปลี่ยน skill เป็น teleport ทุกคน เพราะว่าเห็นเสาสั่นนะทุกคน อาจจะไม่ได้ feel อารมณ์แบบว่าผมเล่นกับเพื่อนสุดๆแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะอย่างไรก็เห็น แล้วเราเหมือนมีคน ยืนปั่นเอาแล้วเหมือนเขายืนนิ่งทุกคน คือยังไงเขายืนนิ่ง ปึ้ง จนก็ตีเรียบร้อยทุกคน ส่วนนี้ผมบอกให้ปีใหม่เขากลับไปเฝ้าริวน้อยทุกคนเผื่อเอสแบ็คเขาจะไปช่วยนะผมโอเค แล้วก็จับตั้งไปก่อนทุกคน แล้วหมอคนนี้เขาเฟส2ด้วยทุกคน ผมก็วิ่งหาหลุม นะผมเดี๋ยวให้ปีใหม่ไปไล่นะผมก็เหมือนเจอหลุมแล้วนะผม ก็เฝ้าหลุมแล้วกันเนาะให้ปีใหม่เขาไปไล่นะ เหมือนปีใหม่เจอ S Black แล้วนะครับผม ผมก็พยายามวิ่งหาอยู่ S Black อยู่ไหนทุกคน นะ ก็หาไม่เจอทุกคน นะโอเค ตีอะไรเหมือนมีน้ำหอมทุกคน S Black มีน้ำหอมนะ แต่ว่าจะไล่ตอนหมาทุกคน ผมให้เขาไล่ตอนมาเนาะ ยังไงจะไหวหรือเปล่าผมก็ซื้อ คนดำเผื่อไว้นะผมเผื่อว่าเขามาเนาะเอาจังหวะนี้เหมือนตีตนตีล้มเรียบร้อยทุกคนแล้วน่าจะจบแบบสวยๆทุกคนเนาะ ยังไง จบเลยเนาะ ตีเล่นตีเล่น ไหนนะหาไม่เจอ อ๋ออยู่นู้นทุกคนเห็นแล้วเห็นแล้ว ก็ ก่อนที่จะไม่ได้ปาทุกคนปาไปก่อนนะทุกคนปาใส่เก้าอี้เลย ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้ทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผม คลิปนี้ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย